สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับ นี่คือ 360 องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณ ช่วงเวลาของโลกกับผม แซ็ก ธนินวัฒน์ พัฒนวีรคุณครับ กับมิติใหม่ channel 5 Go Green ภายใต้สถานีเพื่อความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อมในข่าวภาคค่ำทางททบ 5 รายงานของผมทุกวันกำลังบอกกับผู้ชม ว่าเหมือนเราดูเรียลิตี้โชว์เรื่องของความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่เกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์ ว่ากระทำและคุกคามชีวิตชาวโลกในทุกๆวันอย่างไรนะครับดังในการจับตาสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานโลกประจำวันอังคารที่ 5 มีนาคม 2567 พบความร้อนที่ผิดปกติของโลกยังคงเล่นงานใน 2 พื้นที่อย่างน่าสนใจนะครับ ที่แรกยังคงอยู่ในทวีปยุโรปครับ พื้นที่ที่เจอกับความเปลี่ยนแปลงของโลกเล่นงานทั้งทวีป และวันนี้กรีซก็คือประเทศที่ต้องเปิดเผยการเจอสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานบ้าง ส่วนที่ที่ 2 ก็คือเวียดนามครับเพื่อนบ้านในแหลมอินโดจีนของไทยเราเองนั่นเองนะครับไปดูที่แรกที่ประเทศกรีซก่อนนะครับ กรีซนั้นมีชื่อเรียกเป็นทางการที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนักก็คือสาธารณรัฐเฮลเลนิกนะครับตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของทางทวีปยุโรปครับและก็เป็นทางตอนใต้สุดของคาบสมุทรบาลข่านด้วย เมืองหลวงของที่นี่คือเอเธนส์นะครับมีประชากรประมาณ 11 ล้านคน และมีขนาดพื้นที่ประเทศแค่ 1 ใน 4 ของประเทศไทยเท่านั้นครับกรีซได้รับการหยิบยกให้มานำเสนอใน 360 องศา Go Green วันนี้ก็เพราะว่าสภาพอากาศที่สุดขั้วในปีนี้ได้ทำให้ฤดูหนาวของกรีซนั้นเป็นฤดูหนาวที่ร้อนที่สุดเป็นประวัติการณ์ข้อมูลนี้มาจากหน่วยงานติดตามความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศยุโรปหรือ C3C นะครับคือตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วนั้นที่เริ่มต้นฤดูหนาวมาจนถึงล่าสุดครับเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมากรีซมีอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยอยู่ที่ 11.3 องศาเซลเซียสครับ ก็ถ้าดูตัวเลขแค่อุณหภูมิ 11.3 องศาเซลเซียสเนี่ยซึ่งเทียบเท่ากับอากาศเกือบหนาวจัดในบ้านเราคุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าไม่เห็นจะมีอะไรเลยคุณแซคแล้วจะมาเรียกว่ากรีซเจอกับฤดูหนาวที่ร้อนที่สุดอย่างไร แต่ถ้านำตัวเลขนี้ไปเทียบกับค่าเฉลี่ยตั้งแต่ปี 2503 จนถึงปัจจุบัน 2567 เนี่ยพบว่าอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยของฤดูหนาวของกรีซนั้นควรจะอยู่ที่ 1.8 องศาเซลเซียสเท่านั้นครับจึงเท่ากับว่าฤดูหนาวปีนี้ของกรีซนั้นมีอุณหภูมิที่สูงกว่าปกติเป็น 10 องศาเลยทำให้เกิดเป็นสถิติใหม่ด้วยนั่นคือกรีซมีฤดูหนาวที่อบอุ่นผิดปกติมากถึง 6 ปีจากช่วงเวลา 10 ปีล่าสุดครับ ข้อมูลนี้น่ากังวลสำหรับกรีซก็เพราะว่ากรีซนั้นเป็นหนึ่งในประเทศที่เปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศสุดขั้วมากที่สุดประเทศหนึ่งในยุโรปเลยนะครับอย่างฤดูร้อนปีที่แล้วนั้นไฟป่าก็ฆ่าชีวิตชาวกรีซไปอย่างน้อย 20 คนครับฤดูใบไม้ร่วงต่อมาก็มีฝนตกหนักและอุทกภัยรุนแรง ส่วนฤดูหนาวซึ่งกำลังจะสิ้นสุดลงในปลายเดือนนี้สกีรีสอร์ทในประเทศก็มีหิมะตกน้อยกว่าปกติด้วยครับอุณหภูมิที่อบอุ่นเกินปกตินี้ยังส่งผลให้ปริมาณพืชผลทางการเกษตรอย่างมะกอกที่มีชื่อเสียงของกรีซนั้นอาจจะมีผลกระทบทั้งในแง่บวกและแง่ลบก็ได้นะครับ แล้วมันก็จะวนลูปว่าฤดูร้อนต่อไปที่จะเริ่มในวันที่ 21 มิถุนายนปีนี้นั้น ความร้อนที่มากกว่าปกติและผิดฤดูกาลจะทำให้เกิดไฟป่าที่รุนแรงอีกครั้งด้วยหรือไม่ จึงเป็นสถานการณ์ความผิดปกติของสภาพอากาศสุดขั้วที่เล่นงานกรีซที่เราต้องจับตากันอย่างยาวๆอีกพื้นที่หนึ่งของโลกนะครับ จากยุโรปเราก็มาดูต่อกับประเทศเพื่อนบ้านของเราครับใกล้เคียงเราอย่างมากก็คือเวียดนาม เวียดนามนั้นตั้งอยู่ทางด้านตะวันออกของประเทศไทยนะครับคั่นด้วยสปป.ลาวและกัมพูชา เป็นประเทศในแหลมอินโดจีนแบบเราด้วยครับ เป็นประเทศที่มีความยาวขนานกับทะเลจีนใต้ด้วย และก็มีขนาดพื้นที่เพียง 3 ใน 5 ของประเทศไทย แต่มีประชากรเกือบ 100 ล้านคน และก็เป็นอันดับที่ 15 ของโลกครับ เวียดนามกำลังเจอกับสภาพอากาศสุดขั้วจากความร้อนและมลพิษเล่นงานหนักในขณะนี้นะครับ นักอุตุนิยมวิทยาเวียดนามบอกว่าเวียดนามทางตอนใต้ซึ่งมีศูนย์กลางธุรกิจคือโฮจิมินห์ซิตี้และพื้นที่ปลูกข้าวในสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงได้เจอกับคลื่นความร้อนที่ปกคลุมยาวนานผิดปกติในเดือนกุมภาพันธ์ครับทำให้เกิดเป็นความแห้งแล้งจนระดับน้ำในคลองลดต่ำลงและบางที่ก็แห้งขอดแล้ว ความร้อนที่ผิดปกตินี้เกิดขึ้นตั้งแต่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับซึ่งตามฤดูกาลแล้วยังถือว่าเป็นช่วงของฤดูหนาวของเวียดนามครับแต่อุณหภูมิในช่วงเวลานั้นสูงถึง 38 องศาเซลเซียสซึ่งเป็นระดับที่ผิดปกติสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ครับเพราะว่าเรามักจะเห็นอากาศที่ร้อนขนาดนั้นเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนและพฤษภาคมของทุกปีครับจึงเป็นเหตุให้เกิดภัยแล้งตามมาอย่างรุนแรงครับสำหรับสาเหตุก็หนีไม่พ้นผลกระทบจากปรากฏการณ์เอลนิโยและการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกที่มีส่วนทำให้เกิดฤดูแล้งที่ยาวนานผิดปกติและก็ยังคงดำเนินต่อไปนะครับ นอกจากความแห้งแล้งแล้วและความร้อนนั้นถนนในเมืองหลวงอย่างกรุงฮานอยซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศก็เต็มไปด้วยหมอกควันหนาจากฝุ่นละอองขนาดจิ๋ว PM 2.5 ที่เกิดจากยานพาหนะและการก่อสร้างครับจนทัศนวิสัยลดลงอย่างมากข้อมูลจาก Air Visual ซึ่งแสดงถึงข้อมูลมลพิษทางอากาศในเมืองต่างๆทั่วโลกวานนี้รายงานค่าฝุ่นละอองขนาดจิ๋ว PM 2.5 ที่กรุงฮานอยที่ 187 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรสูงที่สุดในโลกเลยนะครับนี่จึงทำให้ชาวเวียดนามมีความเสี่ยงเรื่องของสุขภาพจากมลพิษทางอากาศเป็นแบบ double ซ้ำขึ้นมาเลยนะครับนอกจากเรื่องของการเจอกับความร้อนเล่นงานโลกแล้วจนฤดูกาลเปลี่ยนแปลงซึ่งจะตามมาด้วยภัยพิบัติอื่นๆในอนาคตด้วยครับ ผมจะมีข้อมูลที่แสดงถึงประเทศที่อยู่ใกล้ตัวเราก็เจอกับสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานด้วยอีกเช่นกันนะครับก็อย่างเช่นที่อินโดนีเซียครับอินโดนีเซียนั้นมีรายงานว่าผลผลิตข้าวของอินโดนีเซียในช่วงเก็บเกี่ยวตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเมษายนปีนี้นั้นคาดว่าจะลดลงถึง 17.52% นะครับจากปีที่แล้วทำให้ผลผลิตข้าวจะลดลงมาเหลือ 10.71 ล้านตันจากปีที่แล้วที่ทำได้มากถึง 12.98 ล้านตันครับสาเหตุก็เกิดจากปรากฏการณ์เอลนิโยเล่นงานจนทำให้พื้นที่การเกษตรการเพาะปลูกนั้นต้องลดลงตั้งแต่ปลายปีที่แล้วครับ ขณะที่สิงคโปร์สภาพอากาศที่สุดขั้วทำให้มีฝนมากกว่าปกติครับจนไปทำให้หนูเพิ่มขึ้นครับและพบเห็นได้มากขึ้นถึง 10% ในไม่กี่เดือนที่ผ่านมาตามที่อยู่อาศัยที่อยู่ในระดับล่างๆนะครับนักจัดการศัตรูพืชสิงคโปร์บอกว่าฝนที่มากอาจทำให้รังหนูใต้ดินนั้นถูกน้ำท่วมจนหนูต้องออกมาหาพื้นที่ที่แห้งกว่าและก็รบกวนมนุษย์เมื่อบวกกับปัญหาการจัดการขยะเศษอาหารที่ไม่ดีก็จะทำให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมาหากควบคุมประชากรหนูบนเกาะเล็กๆอย่างสิงคโปร์จากภาวะสภาพอากาศสุดขั้วไม่ได้ครับ ผมยังคงชี้คุณผู้ชมเห็นถึงความหลากหลายของข้อมูลที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อความมั่นคงของโลกและชีวิตเราในทุกๆด้านนะครับจากปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศอันเนื่องมาจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพิ่มมากขึ้นของมนุษย์ครับย้ำให้เราต้องปรับวิถีชีวิตใหม่เพื่อรับมือและผนึกกำลังกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อกอบกู้โลกใบนี้เราถึงจะรอดไปด้วยกันทุกคนนะครับ และสำหรับช่วงต่อไปครับเป็นการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปเปิดให้เห็นถึงปัญหาทะเลกำลังป่วยครับและเราจะต้องเข้าใจและก็ต้องช่วยกันทำให้ทะเลหายป่วยเราจะได้ให้ทะเลมาปกป้องตัวเราจากปัญหาความเปลี่ยนแปลงของโลกในขณะนี้ครับเราจะไปพบกับดร.เพชรมโนปวิทย์นักวิทยาศาสตร์ด้านการอนุรักษ์และที่ปรึกษาองค์กรด้านสิ่งแวดล้อมนานาชาติครับสวัสดีครับดร.เพชรครับ
สวัสดีครับคุณแซคครับ
ขอบคุณที่มาร่วมรายการ
ครับยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
เป็นไงครับทะเลมาเกี่ยวข้องอะไรกับความเป็นอยู่ของเราครับ
ใช่ทะเลเนี่ยเป็นดูเหมือนกับเรื่องไกลตัวนะครับแต่ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาฉายภาพให้ได้เห็นร่วมกันว่า
ครับ
ทะเลเนี่ยมีบทบาทอย่างไรในการที่จะช่วยรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย โลกก็ส่งสัญญาณอันตรายนะครับว่าตอนนี้ทะเลกำลังป่วยอย่างยิ่งแล้วก็
ทะเลป่วย
ครับ
มีสัญญาณบอก
ใช่
งั้นเราต้องมาตามดูแล้วครับเพราะว่าถ้าทะเลป่วยอย่างนี้ใครจะปกป้องเราล่ะถูกไหมครับ
ครับ
งั้นมาตามกันต่อกับ360องศา Go Green ช่วงต่อไปเลยครับ